อ่ะมาดามแป้ง
ไปดูงานปาร์ตี้มาดามแป้งดีกว่า
อืม
คืออะไรไหมเขาจัดงานปาร์ตี้เนี่ยทุกปีจนกลายเป็นธรรมเนียมไปแล้วนะคะกิจกรรมฉลองปีใหม่ณคฤหาสน์ของมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนะซึ่งทุกปีเนี่ยเราจะเห็นได้เห็นการรวมตัวของนางเอกขึ้นไปกันเยอะมาก
อืม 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 อืม
และปีนี้เขามีไปคือคุณอ้ำพัชราภาคุณนุ่นวรนุชคุณแอนทองประสมคุณแอฟทักษอรคุณสิริต้าเจนเซ่นคุณนัทมีเรียคุณเชอรี่เข็มอักษรและพระเอกหนึ่งเดียวที่ได้ไปงานนี้คือคุณต่อธนภ
อ่าอ่ะแล้วเป็ก
อ๋อ
พ
กี้หายไปไหนอ่ะเป็กกี้เป็กกี้ไปไหน
และพิเศษไม่ใช่นางเอกโถ
เหรอนางร้ายเออ
อ่า
โถตัวประกอบหกร้อยเอ็กซ์ต้าและปีนี้พิเศษนะคุณแอฟทักษอรเขาพาใครไปปะเขาพาคุณนนกุลไป
นางตลก อืม
นี
ไปร่วม่งานปาร์ตี้ด้วยเป็นปีแรกแฟนๆนะที่ได้เห็นภาพเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นเลยคุณนนกุลเขาได้ร้องเพลงให้คุณแอฟด้วยเป็นเพลงที่หวานมาก
อืม เพลงอะไร
เราดูอยู่เราก็จิกหมอนไปเ
เพ
มี
ลย
ลงอะไร
คลิปนะมีคลิป
ฮะมีคลิปมีคลิป
มีคลิปให้ดูมีคลิปให้ดู
เหรอ
แต่เขาปล่อยเสียงหรือเปล่าล่ะ
อ่ะไหนเปิดให้ฟังหน่อยสิ โอ้โห
เฮ้ย
ฟินจิกหมอนกันไปเลย
เป็นไหมล่ะจิกหมอนไหมล่ะเสียงเชียร์ของคนในงานก็คือแบบว่า แบบอุ้ยแบบเชียร์
หยอดกันไปหยอดกัน
อืม
น่ารักเนาะ
มานะ เออ
โลชหาหวานหยดย้อยเชียว
อ่ะภายในงานก็ยังมีอีกหนึ่งอันนี้ฉันก็
เป็นไฮไลท์ใช่ไหม
แต่เสียงน้ำเสียงฉันเปลี่ยนไงไม่ใช่มีโกรธอะไรเขานะ
ทำไม
แม่ครับครับ
ค่ะ
ไม่ใช่อิจฉาอะไรชื่ออะไรนะ ผู้หญิงอ่ะเออ
คุณแอปคุณแอป
คุณแอฟ
เพราะได้นนกุลไปน้ำเสียงฉันเปลี่ยนเลย
อ๋อเครียดนิดนึงนะ
อ๋อ
ภายในงานก็ยังมีอีกหนึ่งในไฮไลท์เด็ดนะครับที่หลายคนรอคอยนั่นก็คือการจับฉลากของขวัญปีใหม่มาดามแป้งทุ่มไม่ทุ่มเป็นล้านนะครับเรียกว่าไม่อั้นกันเลยงานนี้แจกของขวัญ
แจกอะไรบ้าง
จัดเต็มทั้งนาฬิกาโรเล็ก
เลิศ
โอ้
วันนี้ก็เกินล้านแล้วนะหลายล้านนะ
อ่าหลักแสนโรเล็กนี่หลักแสน
เออแล้วทำไมบอกทุ่มเป็นล้านทุ่มเป็นสิบล้าน
ใช่ผมว่าเป็นเกือบสิบล้าน
แหวนคาเทีย
ดูที่
เครื่องประดับจากแวนแวนอะไรนะอ่านในเซฟภาษาอังกฤษเนี่ย
แวนคาร์ฮาร์เปอร์ใช่ไหม
อืม
น่าจะใช่
อ่า
อ่าเร็วอ่านในเซฟเพชรจ้า
โอ้อันเครื่องประดับผู้หญิงผมไม่ถนัดเลย
ซื้อให้ฉันผู้หญิงบ่อยอ่ะ เนอะอ่ะ
ใช่
ใช่
ช่างมันเถอะ
แล้วกระเป๋าถือจากคริสเตียนดิออร์ค่ะกระเป๋า Hermes Birkin
อ่ากระเป๋าไฮเมกจากเบอร์กินใบนี้แปดแสนเห็นไหมก็เกินล้านอยู่แล้วของทองคำแท่งหนักสามสิบบาทมูลค่ากว่าหนึ่งล้านบาท
อืม อุ้ย อุ้ยแจกเยอะมาก
อ่า ซึ่งในปีนี้เนี่ยนางเอกสาวสวยของเราคุณแอฟเนี่ยก็คว้ารางวัลใหญ่ทองสามสิบบาท
นะครับ อืม
โอ้โห
ไป นะครับแบบเรียกว่าใส่อยู่ในกล่องสีแดงสามกล่องเลยนะ
โอ้โลด
สามสิบบาทเลยเหรอ
อ่าสามสิบบาทนะล้านล้านกว่าบาทนะครับงานนี้คุณแอฟเนี่ยก็พกความเฮงนะครับความโชคดีมาเพราะว่าปีที่แล้วคุณแอฟก็ได้รางวัลใหญ่จากบ้านนี้ไปเหมือน
อืม
ค่ะ
กันสองปีซ้อนๆ
อืม
ค่ะ
นะครับส่วนกระเป๋า Hermes เนี่ยคือคุณอ้ำคุณอ้ำพัชราภาเนี่ยได้ไป
โอ้โหเบอร์กินเบอร์กิน
นะครับเบอร์กินนะครับแปดแสนบาทนะครับ
อืม นะ
ถึงกับล้มพับลงไปที่โซฟาเลย
มาดู
ไม่แล้วเป๊กอะเป๊กอะใช่โอ้ล้มพับเลยแหละแล้วเป๊กเห็นน่ะคุณแอฟได้ทองสามสิบใช่ไหมแล้วก็มีคนเขาไปแซวคุณแอฟอยู่ว่าวาสนาดีเนาะคุณแอฟอะมีทั้งเบอร์กินแล้วก็มีทั้งนนกุลเอ้ยมีทั้งทองแล้วมีทั้งนนกุลเลย
ดีใจดีใจมากๆ
อืม
เออ
เออ